ฟังนะลูกทำไมเราถึงไม่ควรดึงดูดผู้ชายห่วยห่วย หรือผู้ชายที่ไม่มีเป้าหมายชีวิตการที่คนบอกว่าเราต้องเลือกผู้ชายรวยนะผู้ชายรวยอ่ะดีเราจะพาชีวิตเราไปดีขึ้นเลเมขอเถียงหัวชนฝานะคนที่คุณควรเลือกไม่ใช่ผู้ชายรวย แต่คือผู้ชายที่มีเป้าหมายชัดเจน มี ambition มีความทะเยอทะยานที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นนี่คือผู้ชายคุณภาพนี่คือ alpha male เธอสนับสนุนคู่ของเธอไล่ตามความฝันและเป้าหมายของเขาและมันเป็นความแพงตรงนี้นะผู้หญิง alpha female อ่ะเขาก็จะดึงดูดผู้ชายที่เป็น alpha male ผู้ชายที่เป็นตัว top เหมือนกัน ดังนั้นผู้ชายที่เป็นตัว top ก็จะเป็นผู้ชายที่อะไรที่เขามีเป้าหมายของเขา มีชีวิตของเขามีสิ่งที่เขาต้องการมีชีวิตที่เขาอยากจะปรารถนาได้ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาเจอกันสองคนนี้ก็จะเป็นแรงสนับสนุนที่ดีมาก เมย์ชอบคำพูดหนึ่งของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะคะอาจารย์ถวัลย์ดัชนีเนี่ยเป็นศิลปินระดับโลกของประเทศไทย ที่แบบเป็นไอดอลของ Lady May เลยอาจารย์ถวัลย์บอกว่าอย่าไปเลือกผู้ชายกระจอก เขาพูดคำนี้อย่าไปเลือกผู้ชายกระจอก มันไม่มีแรงขับเคลื่อนทางเพศมันไม่มีแรงขับเคลื่อนไม่มีแรง drive พวกกระทิงพวกเจ้าป่าพวกสิงโตพวกเนี้ย มันมีแรงขับเคลื่อนมันมีเป้าหมายสายตามันมุ่งมั่น แล้วถ้าผู้ชายไม่มีพลังงานเนี้ย มันไม่มีพลังงานของ masculine พลังงานของผู้ชายพลังงานของความที่จะ drive ตัวเองออกไป คุณใช้ชีวิตกับมันแล้วคุณจะเหนื่อยมากนี่คืออาจารย์ถวัลย์ดัชนีพูดดังนั้นเวลาที่เราเลือกผู้ชายก็ต้องเลือกผู้ชายที่มีความฝันมีเป้าหมายชีวิตไม่ใช่สักว่าเอาผู้ชายรวย รวยแต่แบบโกงคนอื่นเขาก็ไม่เอาเห็นไหมคะที่เป็นข่าวกัน โหรวยมาก ฟอกเงินอย่างเงี้ย ไม่ไหวถูกปะเวลาดูผู้ชายดูให้ฉลาดดูให้ฉลาดหมายความว่าเฮ้ยคนนี้เขารวยจริงๆเหรอวะแต่ดูแล้ว มันเป็นคนขี้เกียจมากวันๆมันไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันรวยได้ยังไงคุณก็ต้องดูว่ามันรวยจากไหนมันรวยจากการฟอกเงินหรือเปล่า แล้วมาถึงเราอีก เลือกสามีผิดชีวิตเปลี่ยนถูกปะ เข้าคุกพร้อมสามีเลยอย่างเงี้ยไม่ไหวนึกออกไหมเราต้องดูด้วยว่าเขามีความมุ่งมั่นหรือเปล่าไม่อยากจะปลูกฝังเสมอว่าโอเคผู้ชายรวยดีมากดีฉัน confirm ว่าดีแต่ว่าเขาเนี่ยจะต้องมีความที่แบบถ้าเขาไม่รวยไม่เป็นไร เขาจะมีความทะเยอทะยานเขามีเป้าหมาย มีความฝันอันเนี้ยแม่งเร้าใจกว่าจริงป่ะ อันเนี้ยแม่งเร้าใจกว่าดังนั้นการที่เราเลือกผู้ชายพรีเมียมมันก็ทำให้ยกเราขึ้นไปด้วยและมันมีคลาสหนึ่งที่ขายดีมากนะคะเป็นคลาสที่เลเมแบบว่าโหทำทั้งหมดประมาณ27คลิปอ่ะมันคือคลาสที่ชื่อว่า The Law of Premium เป็นคลาสที่ดึงดูด ลูกค้า แล้วก็คู่รักที่พรีเมียม บอกกับลูกศิษย์เสมอว่า you must have จะต้องลงคลาสนี้ เพราะคลาสนี้สอนให้คุณเป็นคนพรีเมียม สอนให้คุณเข้าใจความพรีเมียม สอนให้คุณได้เข้าถึงคนกลุ่มนี้ และรู้จักสมองของเขา และคุณก็จะ born to be premium lady อย่าง เข้มข้น มันมีความแพง มันมีความ attitude inner ทัศนคติ ที่ train อยู่ในนั้น 27 คลิป non stop ดังนั้นใครสนใจที่จะเรียนคลาส The Law of Premium เมย์แนะนำเลยนะ ตอนนี้ราคาเต็ม 27,000 ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นเหลือ 25,555 บาท ใครสนใจรีบลงเลยนะ
ชอบกันไหมคะกับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ Lady May ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้กับ Lady May Love Master ครูสอนรักแท้และสอนออนไลน์เบอร์หนึ่งค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย